บ้านดิน คือจุดเริ่มต้นแห่งการพึ่งพาตัวเองแท้จริง บ้านดิน ทุกคนสามารถสร้างได้ จงเชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่คุณเลือกทำ LungDam baandin
สวัสดีครับผม LungDam baandin ครับ พอดีวันนี้ เป็นนัดพิเศษนะครับสำหรับ บ้านดินที่ มีบ้านดินนะครับที่สตูลของคุณครูนะครับแล้วคราวนี้มี มันไม่ได้เรียกข้อผิดพลาดแล้วครับแต่ว่า ไม่ได้สานเสา ไม่ได้สานก้อนลงไปที่เสานะครับ ทีนี้ไม่ได้สานก้อนลงไปที่เสาเนี่ย ผลเสียมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตเนี่ยอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับยังไงก็มาแบ่งปันกันได้นะครับผม เดี๋ยวผม อันนี้ใน ลักษณะผนังนะครับ อันนี้เป็นเสานะครับ อันนี้คือก้อนดิน นะครับ นี่เป็นก้อนดินนะครับเวลาก้อนดินเราเนี่ยเราก็จะก่อไว้นี้ อันนี้เห็น เป็นภาพมุมตัดนะครับ อันนี้คือเสานะครับ แล้วช่องบนที่สุดเนี่ยจะเป็นอาเส นะครับอาเส แบบนี้นะครับ นะครับ อันนี้ก้อนดินนะครับ จริงๆก็เหมือนอิฐบล็อกนะครับแต่อิฐบล็อกแนวนอนนะครับคราวนี้ ในกรณีอย่างนี้นะครับในกรณีที่เราใส่หนวดกุ้ง นะครับในกรณีที่ใส่หนวดกุ้งแบบเนี้ย นะครับใส่หนวดกุ้งเข้าไปเนี่ย คือปกติ มันต้องสานเสานะครับ สานเสานี่จะจบเลยแต่ลักษณะการใส่หนวดกุ้งเนี่ย การยึดเสาต่อลักษณะเนี้ย ทีนี้พอดีผมอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรม นะครับผมก็อยู่ในแวดวงอุตสาหกรรมมา ตลอดชีวิตการทำงานของผมอะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมกังวลนะครับก็คือว่า เหล็กที่เป็นเหล็กข้ออ้อยก็ดีหรือเป็นโลหะก็ดีนะครับ เขาจะมีอายุของเขาอยู่ ลักษณะเหล็กที่อยู่ได้นานคือต้องไม่เปียกไม่ชื้นถ้าเปียกชื้นเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะเกิดการเป็นสนิม ถ้าภาษาวิชาการมันคือแลกเปลี่ยนอิเล็กตรอนนะครับแล้วทำให้เนื้อเหล็กนี่หายไปหายไปหายไปการเป็นสนิมก็คือนี่แหละครับด้วยเหตุก็คือว่าการ เกิดปฏิกิริยาการแลกเปลี่ยนก็คือน้ำนะครับหรือความชื้นเนี่ย ไปทำปฏิกิริยากับตัวเหล็ก นะครับแล้วก็จะค่อยๆก่อนไปเรื่อยก่อนไปเรื่อยก่อนไปเรื่อยทีนี้ก่อนไปเรื่อยเนี่ยซึ่งแน่นอนว่าเอาแล้วปูนทำไมอยู่ได้ สาเหตุที่ปูนอยู่ได้เพราะว่าปูนเนี่ยมันแข็งตัว แล้วมันจะกันอากาศทั้งหมด กันอากาศกันน้ำกันความชื้นทั้งหมดเพื่อไม่ให้เข้าไปในเนื้อเหล็ก สังเกตนะครับมีพื้นที่เขาพื้นระเบิด จากตัว เหล็กเส้นหรือเหล็กผูกที่มันมีอากาศอยู่ด้วยมันก็จะแตกเหมือนกัน นะครับดังนั้น ดินเนี่ย ตัวของตัวดินเองเนี่ยเขาก็สามารถซึมซับ ความชื้นเวลาฝนตกปุ๊บ ไอความชื้นมันชื้นอากาศมันชื้นมากๆดินก็ซับได้ อากาศแห้งดินก็หายไปได้เพราะฉะนั้น ความน่ากลัวของตัวเนี้ย นะครับหนวดกุ้งตรงเนี้ยที่แทงเข้าไปเนี่ย นี่แหละคือความน่ากลัว นะครับแรกๆก็อาจจะอยู่ได้ แต่หลังๆมา 20-30 ปีเราก็ไม่แน่ใจแล้วครับว่า เวลาเราสร้างบ้านอ่ะเราก็คงจะไม่อยากให้มันอายุที่มันบอกว่าโอเคสร้างบ้านแล้วอายุได้แค่10 ปีนะสร้างบ้านที่อายุ20 ปีนะเป็นงั้นมันก็ต้องน่าจะให้มันไปผุพังหรือว่า เสื่อมไปตามสภาพของที่มันควรจะเป็น นะครับอันนั้นก็ไม่ว่ากัน แต่ครั้นี้เนี่ย ข้อที่ตรงเนี้ยที่ข้อที่ผมกังวลอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือว่า อันนี้ ข้อที่ผมกังวลอยู่อย่างหนึ่งตรงนี้คืออะไรตรงนี้คืออาเส นะครับ ข้อที่ผมกังวลคือว่าถ้าเกิดตัวเนี้ย มันหายไปแล้วเนี่ยประมาณ10 ก้อนก็100 กิโลเนาะ ถ้าในนี้ใช้สัก50 ก้อนก็คือ500 กิโล มันอาจจะมีน้ำหนักที่ไม่แข็งแรงก็ได้ นะครับดังนั้นเนี่ย สร้างไปแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับสร้างไปแล้วก็สร้างไปจริงๆนะมันอยู่แล้ว นะครับโดยสภาพปกติด้วยน้ำหนักของเขาอะ น้ำหนักของเขาเนี่ยประมาณก้อนละ10 กิโลถูกไหมทีนี้มาเรากดไปเนี่ย ไอ้อย่างมุดตัวเนี้ย1 2 3 4 5 6ตัวนี้ก็มีประมาณสัก 70-80 กิโล ทับกันมาเนี่ยประมาณ80 กิโลเนี่ย8 1 8ใช่ไหมครับ8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56ก็คือผนังแผงเนี้ย มันจะมีอยู่ที่ประมาณเกือบ600 กิโล นะครับเกือบ600 กิโลตรงเนี้ย ถ้ามันล้มขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่อยู่แล้วเพราะมันก็อันตรายจริงๆ นะครับดังนั้นนะครับดังนั้น ถ้าทำไปแล้วก็ทำ ทีนี้ทำยังไงต่อดี ที่ผมคิดว่าแก้มาได้นะครับอันดับแรกเนี่ย ตรงเนี้ยปกติก้อนดินเนี่ยครับมันจะมีก้อนละ10 เซน2ก้อนก็20 เซนนะครับ ถ้าผมแนะนำเนี่ยก็คือเอาออก นะครับ2ก้อนนี้เอาออกเลย เอา2ก้อนนี้ออกไป แล้วก็เชื่อมเหล็ก ตรงนี้ถ้าเป็นเสาปูนนะครับ เป็นเสาปูนเนี่ย ก็ใส่หนวดกุ้งมาเหมือนกัน ใส่หนวดกุ้งออกมาเลย แล้วก็วางตัวเหล็กที่จะเทคานนะครับ สี่เหลี่ยมอะนะครับก็เหล็กสี่เหลี่ยมที่ผูกเหล็กอะผูกเหล็กปกติเนี่ย นะครับอันนี้ก็ผูกเหล็กอะ ใช่ไหมครับแล้วก็เทคานโอบไปเลย20 เซน ประมาณนี้หรือว่าถ้าเอาออกก้อนเดียวเอาออกก้อนเดียวเอาออกก้อนเดียวก็ได้นะครับออกก้อนเดียวแล้วก็เทให้อมตัวนี้ ให้ปูนนะครับ ปูนไปอมอาเสด้วย อ่ะถ้าเกิดสมมติก้อนเดียวนะครับ เอาก้อนเดียวเอาอมอาเสขึ้นไป5 เมตรตรงนี้ก็จะได้ประมาณสัก15 เซน เอาโทษทีนะไม่ใช่เมตรก็เป็น15 เซนก็ได้ นะครับ15 เซนก็คืออันเนี้ยเทปูนอ่ะเนี่ย เทปูนตัวนี้ ให้มันอบตัวนี้ไปด้วย สาเหตุที่ต้องการอบตัวนี้ไว้เนี่ยเพราะว่านะครับ เวลาที่ น้ำหนักที่กดลงมาตรงนี้ นะครับ ก็ไม่มีผลละดังนั้น สิ่งที่พอจะแก้ไขนะตอนนี้ก็คือยังไงก็ต้องเทนะครับเชื่อมเอา นะครับเหล็กเชื่อมก็ได้ ถ้าไม่อยากเทอมปูนอมเข้าไปตรงนี้ก็ใช้เหล็กเชื่อมตรงนี้ มันเชื่อมกดตอนนี้มีแผ่นทั้งแผ่นหนึ่ง แผ่นนะครับแผ่นประมาณสัก20 เซนเนี่ย แผ่นหรือเป็น เหล็กกล่องหรือเหล็กตัวเหล็กซีก็ได้นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็เทปูนเข้าไปเลย เทปูนเข้าไปส่วนนี้ แล้วก็ใช้เหล็กตัวนี้มาเชื่อม นะครับแล้วก็เทปูนไปเลย ดังนั้น ตัวเนี้ย ก็จะไม่เอ็นละ ก็จะอยู่มั่นคงขึ้น เรียบร้อยแล้ว อ่ะทีนี้มันก็มีอีกอ้าวในกรณีที่ เป็นผนังลักษณะนี้ อ่ะอันนี้เทปูนแล้วเนาะ อันนี้เทปูนไปเรียบร้อยแล้ว นะครับผนังวิลักษณะเนี้ย เรากังวล ถ้าเรากังวล นะครับ แนะนำว่า ตรงเนี้ยคืออย่างในกรณีที่แบบเนี้ย นะครับในกรณีที่แบบเนี้ย เราก็อาจจะใช้วิธีการ ใช้อิฐแดงนะครับหนึ่งก้อนเนี่ยกลับขึ้นมา ก่อขึ้นมา ให้มันเป็นลักษณะของโพรงนะครับอันนี้ก่อขึ้นมาเป็นลักษณะโพรงกันเพื่อที่อะไรเพื่อที่ทำให้เกิด คล้ายๆกล่องอ่ะเหมือนจะตีแบบอ่ะแล้วเราก็เทปูนใส่เข้าไป เทปูนใส่เข้าไปให้เต็มเพื่อที่จะล็อกตรงเนี้ย เนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ย เนี่ย อันนี้ประมาณสัก12 เซน10 เซน12 เซน10 เซน12 เซนเหมือนกันเพื่อจะมาบังตรงนี้ไว้ เพื่อให้มันเกิดความแข็งแรงนะครับ ผนังดินทั้งผนังเนี่ยพอสุดท้ายเป็น10 ปีเนี่ยเขาจะกลายเป็นผนังเดียวกัน เขาจะยึดติดกันเป็นผนังเดียวกันหมดเลย จะไม่แยกแล้วว่า ตรงนี้เป็นก้อนจะไม่มีก้อนหลังจาก10 ปีไปแล้วเนี่ยมันจะไม่มีก้อนแล้วจะเป็นผนังอันเดียวกันเลยติดกันหมดเลย นะครับเวลาดังนั้นเนี่ย ติดกันหมดเนี่ยข้อดีก็คือว่า เขาก็ถูกล็อกกันหมดแล้วไง นะครับเขาถูกล็อกกันหมดแล้ว บางทีหรืออาจจะเป็นเอ้ยงั้นขอตัวนี้เองแล้วกันทำ built-in เอาเหล็กมาเชื่อมนี้แล้วก็เชื่อมติดนี้ มาเชื่อมตรงนี้ติดตรงนี้เชื่อมที่นี้ทำเป็น built-in ทำเป็นตู้ทำเป็นอะไรก็ทำไป นะครับจุดประสงค์เราคือต้องการกันตรงนี้ด้วย ได้หมด นะครับทางหลังก็คือเป็นการตั้งเสา ทางนอกอาจจะทำ built-in อะไรก็ได้นิดๆหน่อยๆหรือว่าทำเป็นเสาอย่างที่ผมบอกก็ได้เพื่อเป็นล็อกเพื่อเป็นการยันตัวขอบไว้ ถ้ายันตัวขอบไว้ก็จบแล้ว นะครับ อันนี้ คือบ้านดินที่จะอาศัยอยู่จริงนะครับ ไม่มีทฤษฎีอะไรรองรับตายตัวสำหรับบ้านดินนะครับผมบอกได้เลยดังนั้นไม่ต้องไปสนใจว่า บ้านดินบอกอย่างนั้นก็ไม่ใช่บ้านดินแท้มันไม่มีแท้ไม่มีเทียมใดๆทั้งสิ้นอยู่แล้วแข็งแรงอยู่แล้วปลอดภัยอุ่นใจสำหรับคนอยู่ แค่นั้น นี่คือที่อยู่อาศัยของเรา นะครับเมื่อเกิดปัญหาก็ต้องแก้กันไปนะครับอันนี้คือเรื่องปกติอยู่แล้วไม่ต้องมันไม่ใช่เรื่องแปลก นะครับดังนั้น ที่ผมจะพยายามบอกเสมอคือว่าบ้านดินต้องสานเสาสานทั้งหมดให้เป็นอันเดียวกันถ้าเป็นลักษณะเนี้ยจะไม่ใช่การสานพอไม่ใช่การสานเสร็จปุ๊บ เรื่องการที่ในอนาคตต่อไปความกังวลมันจะเกิดขึ้นแหละเพราะว่า ในกรณีที่ แต่เสาที่ปูนน่ะที่เขาอยู่ได้อ่ะหนึ่งเพราะน้ำหนักเขาเบากว่าบ้านดินเยอะสองคือปูนเนี่ยเมื่อเจาะเข้าไปแล้วล็อก กับ ใช้หนวดกุ้งมาล็อกอะไรหมดแล้วเนี่ยมันจะอยู่ปึ๊กเลยมันก็คืออยู่แบบเนื้อเดียวกันหมดเลยแต่บ้านดินเนี่ยจะไม่ใช่มันจะผิดหลักอยู่นิดนึงตรงที่ว่าอย่างที่บอกแล้วครับว่ามีหนวดกุ้งเนี่ยหนวดกุ้งเนี่ยสุดท้ายเนี่ย ไม่รู้กี่ปีละยังไงต้องหมดแน่นอนพอหมดแน่นอนเสร็จปุ๊บความแข็งแรงตรงเนี้ย มันจะถูกมายึดตรงนี้แทน นะครับหนึ่งตรงนี้สองก็คือตรงที่บอกนี่แหละครับ น่าจะพอได้ไอเดียเนาะดังลงยังไงเราก็ลองคุยกับช่างดูนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ ยังมีปัญหาอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับบ้านดินน่ะก็สามารถ สอบถามมาได้นะครับแล้วผมจะทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับ คุณครูนะครับยังไงก็ อาจจะต้อง ฝากให้ช่างเขา หรือโทรมาหาผมก็ได้นะครับมาลองหาวิธีแก้กันแต่อันนี้คือผมบอกไปแล้ว นะครับน่าจะเป็นวิธีการที่โอเคแล้วนะครับเพราะสิ่งที่เรากังวลคืออะไรกลัวจะผนังเนี่ยหลังจากที่หนวดกุ้งอ่ะหมดอายุไปแล้วเนี่ยกลัวเหมือนกันว่า อาจจะล้มได้อันนี้คือก็เพราะมันสูงไง นะครับถ้าเป็นเตี้ยๆอันนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่พอสูงเสร็จปุ๊บเนี่ยอย่างที่บอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าเรามีการสานเสา ในระหว่างเสาเรียบร้อยแล้วเนี่ย จบอันนี้คือการันตีได้ว่าจบ ไม่มีอะไรเลยแต่ถ้าไม่สานเสาตรงนี้ผมก็เลยว่า อาจจะไม่เป็นอย่างที่ผมคิดก็ได้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าในกรณีที่หนวดกุ้งมันหมดอายุไปแล้วเนี่ย อาจจะอยู่ก็ได้แต่ในทางทฤษฎีแล้วดินจะไม่จับกับวัตถุใดๆทั้งสิ้น นะครับนอกจากวัสดุธรรมชาติด้วยกันเช่นฟางแกบอะไรต่างๆเนี่ย แต่ถ้าเป็นวัสดุที่เป็น ปูนเป็นหินเป็นเหล็กเป็นไม้ ก็จะไม่ค่อยเกาะ นะครับดังนั้นตัวเนี้ยสำคัญมากบ้านดิน หนัก ใหญ่ น้ำหนักเยอะดังนั้นถ้าเกิดว่ามีการ อะไรสักอย่างนี้เนี่ยค่อนข้างจะน่ากลัวอยู่นะครับ ดังนั้นก็คือวิธีแก้นะครับก็คือเนี่ยเอาออกไปสัก10 เซน15 เซนอะไรเงี้ยก็ได้แล้วแล้วก็คล้ายๆทำกำแพงหรือว่าทำเสาหลอกอีกทีนึงอ่ะเพื่อจะให้ เสาตัวเนี้ย นะครับมากินทับกับตรงนี้ สัก10 เซน15 เซนเนี่ยพอละอยู่ละกำแพงไม่มีทางทำไม่เป็นไรละแล้วแถมจะมากดตัวบนด้วยเนี่ย ผมว่าโอเคละ นะครับ อ่ะ นะครับสำหรับคลิปนี้ที่จริงๆว่าผมอยากจะตอบ คุณครูโดยตรงแต่ก็ตอบคุณครูไปแล้วนะครับแต่ว่า อันนี้ผมอยากจะทำคลิปไปเพื่อที่จะ บอกกล่าวเล่าสิบกับคนที่ทำบ้านดินในครั้งต่อไปว่าลักษณะการก่อลักษณะเนี้ย มันก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะครับข้อด้อยอยู่เหมือนกันในกรณีที่อย่างที่ผมบอกเลยว่า20 ปีถ้าเกิดว่า ผมก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดในกรณีหนวดกุ้งมันหายไปหมดแล้วเนี่ยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะเขาจะเหลือดินแค่แผ่นเดียวเท่านั้นนะครับสิ่งที่แก้ได้คือตัวนี้ นะครับแต่ถ้าเกิดมีเสาหลอกตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยจบเลย นะครับเสาหลอกขึ้นมาอมตรงนี้กันไว้จบละ นะครับผม ครับ มาช่วยกันมาแบ่งปันกันเพื่อเป็นสังคมแห่งการแบ่งปันนะครับกับสังคมของบ้านดินของเรานะครับดังนั้นถ้าใครมีปัญหาหรือจะสอบถามอะไรเพื่อจะให้แก้ไขอะไรก็ สอบถามมาได้ครับเดี๋ยวผมก็จะช่วยนึกแล้วก็จะไปค้นคว้าหรือไปถามผู้รู้อะไรมาอีกทีนึงนะครับเพื่อที่จะมาช่วยกันตอบนะครับเพื่อจะมาแก้ไขปัญหากันอย่าไปไม่ต้องรื้อทำใหม่ใดๆสิ้นแล้วนะครับก็ คือ มันเสียเวลาละแล้วจะเสียของด้วยนะครับแต่ผมที่ผมทำไปเนี่ย ผมก็จะเทปูนอะเททับหลังอะนะครับทุกๆครึ่งหนึ่ง นะครับอันนี้คือผมต้องการความชัวร์แค่นั้นเอง ที่บ้านผมนะครับก็คลิปที่มันผ่านมาก็ผมก็ทำให้ดูนะครับ นะมีอะไรก็แบ่งปันกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะได้ มีปัญหาก็มาอยู่ในวงเนี้ยผมก็เลยว่าทำคลิปตอบไปเลยดีกว่าอธิบาย แต่ยังถ้าได้ยังสงสัยอยู่ก็ สอบถามมาได้ตลอดเวลานะครับผม 089 205 9262 นะครับ 089 205 9262 นะครับ เสาร์อาทิตย์ที่ 3-4 นะครับ ก็จะมีคนมา เรียนที่บ้านดินนะครับใครอยากสนใจยังไงก็ สอบถามได้ติดต่อได้นะครับ สำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับผมมีอะไรก็สอบถามใต้คลิปได้เลยครับผมสวัสดีครับ